ผมจะมารีวิวและสรุปจบการใช้งานของสคริปต์สองตัวจากทาง CapitalBear กันครับ ตอนนี้ทาง CapitalBear เนี่ยเขากลับมาแจกอีกแล้วครับ แจกจริงแจกเยอะมาก ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับการใช้งานมาตลอดยาวนานกว่า หนึ่ง เดือนนะครับ กับสคริปต์ที่มีชื่อว่า Magic of Four และ Engulfing ครับไม้นี้จะชนะหรือเปล่านะ สาม สอง หนึ่ง ครับ win ในไม้สุดท้ายโอ้ยสุดยอดครับ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่นัส CAM BKK นะครับผมภาพเทรดทีนี้ผมจะมารีวิวและสรุปจบการใช้งานของสคริปต์สองตัวจากทาง CapitalBear กันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับการใช้งานมาตลอดยาวนานกว่า หนึ่ง เดือนนะครับและ indicator ตัวไหนที่จะเหมาะที่สุดที่จะมาช่วยกรองสัญญาณเจ้าตัว สอง สคริปต์ตัวนี้นะครับกับสคริปต์ที่มีชื่อว่า Magic of Four และ Engulfing ครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกวันนี้นะผมว่าคลิปวันนี้ไม่ได้ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะผมการลงทุนในตลาด BinaryOption เนี่ยมีความเสี่ยงสูงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีสคริปต์สองตัวนี้นะเพราะว่าเขาแจกไปเมื่อนานมากๆแล้วครับตอนนี้ทาง CapitalBear เนี่ยเขากลับมาแจกอีกแล้วครับวิธีรับสคริปต์ก็ง่ายเลยใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็แคปหน้าจอส่งไปให้แอดมินที่ Line Official at CapitalBearThailand ครับแล้วบอกว่าขอรับสคริปต์ครับเจอมาจากช่อง CAM BKK เพียงเท่านี้ก็รับสคริปต์ไปเลยครับสองตัวฟรีๆครับและแถมอีกอย่างนะผมใครที่สมัครบัญชีตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับพร้อมเติมเงิน หนึ่งร้อย เหรียญรับโบนัสไปเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใส่รหัสลับ ซี บี ห้าร้อย ก็จะได้รับโบนัสไปเลยครับใช้ได้เพียง สองร้อย คนแรกเท่านั้นนะครับตั้งแต่เทรดมาเนี่ยไม่เคยเจอโบรกไหนที่แจกโบนัสสูงสุดเท่า CapitalBear มาก่อนเลยนะครับแจกจริงแจกเยอะมากเออแล้วเดือนนี้ CapitalBear เขาก็ยังมีกิจกรรม Trade to Win แจกเงินรางวัลจำนวน สิบ รางวัลอีกด้วยสูงสุดเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเงื่อนไขกิจกรรมง่ายๆเลยก็คือเป็นผู้เทรดที่มียอดเงินสะสมสูงสุดภายในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พคเพียงเท่านี้ทุกคนก็รับรางวัลไปได้เลยครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนี่ยวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และให้มายืนยันตัวตนเพื่อรับเงินรางวัลเนี่ยวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับโอเคขายของกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานตัวสคริปต์สองตัวนี้กันดีกว่าครับว่าจะแตกต่างกันยังไงนะตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่หน้า CapitalBear เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมเนี่ยได้ทำการเพิ่มตัวสคริปต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปที่ตัวชี้วัดเนาะก็สคริปต์มี CapitalBear Thai Engulfing แล้วก็ ซี บี Magic of Four นะครับนี่ก็จะมีขึ้นมาแล้วสองตัวแบบนี้ถ้าเปิดพร้อมกันสองตัวก็จะงงๆหน่อยว่าจะใช้งานยังไงเพราะว่าเงื่อนไขของมันเนี่ยแตกต่างกันนะทุกคนเวลาใช้งานนะฮะมาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่ากับเจ้าตัวเก่าที่สุดแล้วกันก็เป็นเจ้าตัว Engulfing ครับตัว Engulfing เนี่ยจะเป็นการใช้งานแบบ rejection ครับหรือว่าการบอกจุดกลับตัวนั่นเองโดยมีสัญญาณมาครับผม buy และ sell เมื่อมีสัญญาณ buy แบบนี้ให้เรากด buy ในแท่งเทียนถัดไปครับผมเมื่อมีสัญญาณ sell แบบนี้ให้กด sell ในแท่งเทียนถัดไปครับการใช้งานง่ายๆแค่นี้เลยแต่ว่าถ้าใช้งานแบบเปล่าๆแบบนี้ก็จะดูงงๆหน่อยถามว่าใช้งานเลยได้ไหมก็ใช้งานได้ครับถ้าเราอ่านแท่งเทียนเป็นมองแท่งเทียนออกยกตัวอย่างอย่างตรงขา buy ตรงนี้มีลูกศร buy เกิดขึ้นแบบนี้และแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าแท่งเทียนสีแดงแบบนี้ก็คือมันกลืนกินแท่งเก่อนหน้ามันไปก็กด follow buy ไปได้ครับ ส่วนฝั่ง sell นะครับผมก็เหมือนกันหาที่มันกลืนกินครับผมอย่างนี้ลูกศรฝั่ง sell ออกมาและมันกลืนกินแท่งสีเขียวแบบนี้ทั้งแท่งนะครับก็กด sell ในแท่งถัดมาก็จะ win ครับผมแต่ว่าตรงนี้มันก็จะดูไม่ค่อยแม่นยำนะเท่าไหร่ผมก็เลยอาจจะใช้ร่วมกับแนวรับแนวต้าน ถ้าเกิดลูกศรบริเวณแนวรับแนวต้านเราก็สามารถเข้าได้ แต่ถ้าว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยบางคนอาจจะยังดูไม่ออกผมเพิ่มเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งไปครับหลังจากที่ลองใช้งานมาเครื่องมือตัวนี้ช่วยได้ครับโดยให้ทุกคนไปที่ตัวชี้วัดนะครับผมและก็ไปที่คำว่ายอดนิยม และกดไปที่คำว่า Bollinger Band ได้เลยอ่าหลังจากนั้นเลือกระยะเวลาเปลี่ยนจาก สิบสี่ เนี่ยเป็น สิบ ครับผมอ่าดังนั้นเปลี่ยนสีการแสดงผลนิดนึงเปลี่ยนสีตรงกลางก็ได้ครับให้มันโปร่งใสนิดนึงเราจะได้ดูแค่ข้างบนกับตรงข้างล่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีข้างล่างตรงนี้นึงเป็นสีเขียวกดสมัครใช้งานไป ก็จะได้แบบนี้ออกมาครับวิธีการใช้งานฝั่ง buy และ sell มาดูกันครับในฝั่งขา sell เนี่ยทุกคนต้องสังเกตก่อนนะผมว่าก่อนหน้าที่แท่งจะเกิดลูกศรฝั่ง sell แบบเนี้ยให้เราสังเกตก่อนว่าแท่งเทียนเนี่ยได้ทะลุ บี บี ออกมาอย่างแน่ชัดแล้ว แบบนี้คือทะลุออกมาเรียบร้อยแล้วครับผมและเกิดลูกศร sell แบบนี้เกิดขึ้น เราจะทำการกด sell ไปครับในไม้ถัดไปพอกดมาในไม้ถัดไป ถ้าเราได้ราคาที่ดีก็จะกำไรแต่ถ้าเราได้ราคาที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องทบเงินเข้าไปครับแล้วก็จะชนะในแท่งถัดมาครับอันนี้จะใช้การเดินเงินแบบ martingale เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของฝั่ง buy มาดูกันครับในฝั่ง buy เนี่ยก็คล้ายๆกับฝั่ง sell เลยก็คือเราสังเกตจากแท่งเทียนก่อนหน้านี้ครับนะมีการทะลุเส้น บี บี ออกมาด้านล่างแบบนี้เห็นไหมครับแท่งเทียนสีแดงสองแท่งนี้เนาะพอทะลุมาเสร็จแล้วแล้วเกิดลูกศร buy ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็กด buy ในแท่งเทียนถัดไปได้เลยแล้วก็เห็นว่า win แบบเต็มที่เลยนะถ้าเราได้ราคาเปิดหรือได้ราคาช่วงบริเวณนี้ก็ยังคง win อยู่ครับเงื่อนไขการเข้าสัญญาณจะใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับแค่รอลูกศรเป็นจุด confirm ให้เราในการเข้าออเดอร์ครับพอมันมาตรงจุดบริเวณขอบ บี บี หรือทะลุ บี บี มาแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการออกออเดอร์มากขึ้นครับอย่างน้อยเราก็เทรดตามระบบของเรานั่นเอง ต่อมาเราไปดูในส่วนของเจ้าตัว Magic of Flow กันดีกว่า มันจะใช้งานกันแบบแตกต่างกันมากเลยนะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดเจ้าตัว Magic of Flow มาแล้ว ทุกสคริปต์เนี่ยสามารถเทรดได้ทุกแบบเลยนะครับผมทุกคนจะไปเทรดแบบ Bit หรือว่าแบบธรรมดาแบบดิจิตอลหรือ BinaryOption ก็ได้ครับผม คือเวลาทุกคนนำไปใช้เนี่ยก็ไป backtest สคริปต์กันก่อน และค่อยนำมาใช้งานจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะส่วนวิธีการเทรดแบบเจ้าตัว Magic of Flow เนี่ยจะการเป็นการเทรดแบบตามเทรนด์ครับผมทุกคนตามเทรนด์เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าสัญญาณเนี่ยไม่ได้มาบ่อยนะครับเหมือนเจ้าตัวเมื่อกี้นี้เนาะเห็นไหมตามเทรนด์สัญญาณจะไม่ได้มาบ่อย และการเข้าออเดอร์เนี่ยจะต้องมี indicator เข้ามาช่วยเท่านั้นครับถ้าไม่มี indicator เข้ามาช่วยเนี่ยอาจจะใช้งานลำบากนิดนึงเพราะว่าอย่างที่คนเห็น sell ก็กด sell ได้แต่มันก็อาจจะมีผิดทางได้ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในฝั่งขา sell จริงๆหรือเปล่า ผมก็เลยใช้เครื่องมือตัวนี้ครับเจ้า อี เอ็ม เอ นั่นเองเพื่อเป็นการระบุเทรนด์ของเราไปที่ยอดนิยมครับผมแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราจะใช้ อี เอ็ม เอ เท่าไหร่ดี อี เอ็ม เอ สิบสี่ ได้ไหมได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น อี เอ็ม เอ สิบสอง ครับเส้นนี้เป็นสีเหลืองเนาะขยายขึ้นมานิดนึงอ่ะเราได้แล้วครับผม อี เอ็ม เอ สิบสอง ของเรา ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเราควรจะเข้าหรือว่าไม่เข้าครับมาดูในฝั่งขา buy ก่อนนะครับฝั่งขา buy ครับผมนี่มีลูกศร buy เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดเข้าได้เลยระหว่างแท่งถ้ามันอยู่เหนือเส้นแบบนี้นะครับหรือว่า กดในแท่งเทียนถัดไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ทบไม้เอาอะครับผมเพราะว่าเป็นการเทรดแบบ follow trend นะฮะตรงนี้ถ้าทุกคนมาได้เข้าบริเวณ buy ตรงนี้ buy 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 สามแท่งทบสามไม้แบบนี้แปลว่าแพ้นั่นเองนะครับผมจึงบอกแบบนี้ครับผมว่าให้เราเลือกเข้าสัญญาณตัวแรกเท่านั้นครับหลังจากที่ลองใช้งานมา หนึ่ง เดือนเต็มๆเนี่ยผมลองสังเกตแล้วนะครับผมว่าสัญญาณตัวแรกเนี่ยมีโอกาส win เสมอ แต่ถ้าเป็นสัญญาณตัวที่ สอง เพิ่งเริ่มมาแท่งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ชนะและมาชนะแท่งนี้แบบนี้ใช่ไหมครับแต่มันก็คือชนะไปแล้วแต่ถ้าเรามาเข้าสัญญาณเจ้าตัวที่ สอง เลยตรงเนี้ยอาจจะมีโอกาสแพ้มากกว่าเพราะเราต้องเข้าตอนจบแท่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Magic of Flow ตรงนี้นะครับอ่าเป็นไงเทรดตามเทรนแต่ก็ต้องรู้วิธีการใช้งานด้วย อันนี้ผมมาแบ่งปันนิดนึงครับในฝั่งขา sell ครับนี่ทุกคนก็ดูง่ายๆเลย เมื่อ อี เอ็ม เอ อยู่ด้านล่างแท่งเทียนต้องอยู่ด้านล่างเท่านั้นครับถึงจะกด sell ได้ sell มาในแท่งแรกครับผมเรากด sell มาก็ win เลยครับแต่พอมาแท่งที่ สอง เป็นยังไง sell มาในแท่งแรกเรากด sell แล้วเรา win ไหมแพ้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 ใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไหมให้เข้าในสัญญาณแรกที่มาเท่านั้นครับเราจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เนี่ยชนะมากขึ้นนะผมเทรดใน time frame หนึ่งนาทีหมดเลยนะที่ผมให้ทุกคนดูมาณตอนนี้นะครับจะไป backtest ใน time frame ห้านาที ห้า วินาที สิบ วินาทีลองนำไป backtest กันดูได้ แต่วิธีใช้งานมีง่ายๆแค่นี้เลยครับผมบอกแบบนี้จริงๆ โอเคครับตอนนี้ผมก็สอนทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวสองคลิปตัวนี้วิธีการใช้งานแบบที่ผมไปลอง backtest และสังเกตมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยใช้งานได้ค่อนข้างดีนะสองสคริปต์ตัวนี้ถ้าเรารู้จักและจังหวะในการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานให้ดูจริงๆกันสักนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนว่าเวลาใช้งานจริงๆแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโดยวันนี้ผมมีทุนมา สามพัน บาทครับผมจะทำกำไรให้ได้สักนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ทุกคนดูว่าใช้งานจริงเป็นยังไงก็พอแล้วนะครับโอเค มาถึงก็มีสัญญาณมาพอดีนะผมจะเข้าเลยนะครับหลังจากจบแท่งนี้นะ ในส่วนของเจ้าตัว Magic of Flow นะสัญญาณ sell มานะผมเดี๋ยวเราจบแท่งนี้แล้วแล้วเข้าครับผมจะเดินเงิน หนึ่งร้อย บาทครับสัญญาณจะหายหรือเปล่านะผมเปิดไว้สัก สอง ตัวละกันอ่ะสัญญาณหายไปไม่มีโอกาสได้เข้าเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่มีนะสัญญาณเห็นไหมมันสัญญาณมันก็จะหายไปก็เป็นเรื่องปกติของมันเอ้ยสัญญาณมาครับกดทันไหมเอ้ยกดไม่ทันครับกดได้ได้ราคาดีกว่าเดิมอ่ะโอเคได้ราคาดีกว่าเดิมนะฮะสำหรับ Magic of Flow เดินเงินประมาณสามไม้ครับอันนี้คือไม้ที่หนึ่งของเราตอนกี้คิดว่าจะไม่มาแล้วนะสัญญาณนึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะโอ้โหขึ้นไปแรงมากเลยนะเราอ่ะโอเคผมน่าจะต้องทบนะถึงแม้ว่าลูกศรจะไม่ขึ้นนะทุกคนแต่ผมจะทบนะฮะสองร้อยบาทครับจบที่หนึ่งนาทีนะครับ กดเข้าครับปึ๊บ โอเค อันนี้มาที่สองแล้วจะขึ้นหรือลงนะจะขึ้นหรือลงนะโอ้โหหรือว่าจะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไม้ที่สามเลยนะฮะไม้เมื่อกี้แพ้ไปนะฮะรอบนี้ โอเคน่าจะต้องไปไม้ที่สามครับสี่ร้อยบาทครับโอ้โหหนึ่งนาทีครับโอเคมาดูไม้สุดท้ายกันจะลงมาวินไหมแตะเส้นแล้วดีดลงนะมี rejection ลงมาอยู่นะ ห้าครับสี่ สาม สอง หนึ่งครับ กดครับ ปึ๊บโอ้โหได้ราคาเปิดอยู่ ไม่แย่ไม่แย่โอ้แต่จะ win หรือเปล่าไม่รู้นะฮะอ่ะลงมาแล้วไม้นี้น่าจะ win นะฮะจริงๆแล้วเดินไม้ที่สามเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจ่ายมา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะอาจจะไม่ใช่ สี่ร้อย อาจจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะเพื่อให้ได้คุ้มทุนของเรานะทุกคนโอเคเหลืออีกประมาณ สามสิบ วิสุดท้ายครับรอลุ้นดูกันแพ้มาติดสองไม้แล้วนะฮะไม้นี้จะชนะหรือเปล่านะอุ้ยอะไรเกิดขึ้นได้ครับ binary option นะถึงแม้มันจะลงมาเต็มแท่งแดงขนาดนี้มันก็เคยมีโอกาสแบบปรุดขึ้นไปนะฮะรอบนี้น่าจะ win แล้วผมมั่นใจมากโคตรมั่นใจเลยรอบเนี้ยมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์สัญลักษณ์ sell ขึ้นมาแวบๆด้วยนะห้าครับสี่ สาม สอง หนึ่งครับ win ในไม้สุดท้ายโอ้ยสุดยอดครับตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วผมสี่สิบแปดบาทเป็นไงไม่ใช่เล่นๆโอเคสคริปต์เขาใช้งานดีครับตอนนี้เรากด sell ลงมาต่อได้ไหมผมไม่กดแล้วนะเพราะว่าสัญญาณตัวแรกมาแล้ว get ใช่ไหมวันนี้สัญญาณตัวที่สองแล้วมีโอกาสแพ้สูงครับผมก็เลยไม่เข้าแต่ว่าทุกคนลองพิจารณาดูแล้วกันจากประสบการณ์ของทุกคนอาจไปลอง backtest ดูแล้วอาจจะลองเข้าดูก็ได้ผมแชร์ที่ผม test มาหนึ่งเดือนเนี่ยแค่อันแรกเนี่ย win ก็เพียงพอแล้วครับไม่เทรดเยอะไม่นั่งนานไม่ขาดทุนครับอ่าโอเคอันนี้ test ให้ดูในส่วนของ Magic of Four นะเดี๋ยวเราไปในส่วนของ Engulfing กันดีกว่าครับแล้วมาในส่วนของ Engulfing เป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาหาดูกันนะครับผมว่ามีตัวไหนน่าเข้าบ้างนะตอนนี้ Engulfing ยังไม่มีจุดที่แบบน่าสนใจที่จะเข้านะครับเปลี่ยนเงินเป็นหนึ่งร้อยบาทก่อนนะโอ้โหมันไม่ไม่ได้นะไม่เข้าเงื่อนไขนะครับแบบนี้ Engulfing นี่คือลูกศรต้องเกิดบริเวณ Bollinger Band เท่านั้นนะอ่ะเปิดจนครบทุกตัวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ยังไม่มีวี่แววหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวไม่มีวี่แววว่าจะมีจุดเข้าให้กับเรานะมันต้องเกิดขึ้นบริเวณแถวๆนี้เท่านั้นนะอย่างอันเนี้ยเข้าได้นะ sell ตรงเนี้ยเข้าได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีอ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วน่าสนใจนะทะลุขึ้นมาแล้วเกิด sell แบบนี้นะครับถ้าจบแท่งนี้แล้วลูกศร sell ขึ้นแบบนี้ผมจะ follow sell ลงมาเลยตอนแรกคิดว่าจะไม่มีแล้วนะมานะรอลุ้นดูครับเป็นยังไงเอ้าลูกศรหายไปซะแล้วจบเลยฮะลูกศรหายไปซะแล้วนะฮะเมื่อกี้แบบลูกศรมาพอดีเอ้ยหรือจะมาตั้งเมาส์รอไว้เลยไหมมาไหมลูกศรมาไหมมาครับ สี่ สาม สองกดเข้าครับโอเคลูกศรมาได้ราคาดีกว่าราคาเปิดด้วยสวยๆนะถ้าชนะก็คือ win สวยๆเลยต้องไปรอลุ้นดูครับ Engulfing โห ลงมาขนาดนี้ win ไปเถอะโหคนสุดยอดเลยนะ Engulfing นะทุกคนดูดิทุกคนไปเลือกปรับใช้ก็ได้นะมันไม่มีอันไหนชนะหรือว่าแพ้มากกว่ากันแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้คำนวณเป็น win rate มาให้แล้วกันเจ้าตัว binary option เนี่ยไม่ได้ backtest มาเป็น win rate ให้นะฮะต้องขออภัยด้วยทุกคนเนาะเฮ้ยตรงนี้เราไม่ประมาทดีกว่าเราเตรียมไว้ก่อนสองร้อยเผื่อมันรูดกลับขึ้นมานะฮะนับถอยหลังครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยังไงครับ win <laughs> โอเคครับกำไรมาแล้วผม แปดสิบเจ็ดจุดสอง บาท ตอนนี้ได้กำไรรวม หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งสอง บาท เทรดกันให้ดูประมาณนี้พอกับการใช้งานนะ แต่ถ้าแพ้อย่างเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าแพ้นะมันขึ้นไปเนี่ยต้องทบไม้นะผมใช้เดินเงินแบบ martingale สามครั้งก็พอครับผม บอกเลยใช้งานได้จริงครับผมสำหรับเจ้าสองสคริปต์ตัวนี้เป็นไง ใช้งานได้ยอดเยี่ยม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างผมกับเจ้าตัวสคริปต์สองตัวนี้ที่ใช้งานกันคนละแบบแล้วก็ดีกันคนละแบบครับก็ทุกคนก็นำไปปรับการใช้งานให้เหมาะสมกับทุกคนเองละกันอันนี้เป็นเพียงการรีวิวการใช้งานที่ใช้งานจริงๆเลยนะทุกคนตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ใช้บัญชีจริงนะอาจเป็นใช้บัญชีทดลองครับผมในการเข้ามาใช้งานตัว Engulfing และ Magic of Four ครับผมว่าใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับแค่เรารู้จักการบริหารเงินหรือว่าการเดินเงินแบบ Martingale เนี่ยก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยชนะตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมการลงทุนในตลาด BinaryOption เนี่ยมีความเสี่ยงสูงครับผมทุกคนทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมใครสงสัยหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ